สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนก็จะพาเพื่อนๆมาทานสลัดมื้อเย็นกันค่ะ วันนี้ไม่ได้ทานอาหารหนักนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ เราก็จะทานอาหารแบบเบาๆค่ะ เพื่อให้ระบบการย่อยก่อนนอนนะคะ จะได้ดีนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะได้ไม่การทำงานของตับและภายใน ระบบภายในของร่างกาย ก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ และเรื่องของระบบขับถ่าย เราก็เลยทานมื้อเย็นวันนี้ทานเป็นสลัดนะคะ เป็นสลัดผัก เราก็ซื้อผักสลัดมาซื้อแตงกวาแล้วก็ซื้อมะเขือเทศนะคะ เราก็ต้มไข่แล้วก็ใช้ทูน่าแล้วน้ำสลัดแล้วก็เป็นน้ำสลัดสำเร็จรูปนะคะที่มีในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะตอนนี้เราคุมเรื่องน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว เราก็เลยต้องดูแลเรื่องตรงนี้นิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานสลัดกันเลยค่ะ แบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะมากนะคะ ค่ะ ไปทานกันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ทานสลัดนะคะ วันนี้ทานสลัด
บอกว่า
สลัดอย่างเดียวมื้อเย็นนะคะ
มีปัญหาเรื่องที่ดินเล็กน้
มื้อเย็นทานสลัดอย่างเดียว
อย ผู้ใหญ่ก็ช่วย
ทานกันเลย
ตัดสินให้ด้วยทั้งที่ชอบจะบอกว่าน่าจะมีการยอมรับ
สลัด ไข่แล้วก็ใส่ทูน่านะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาแล้วก็
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ต้องการ
มะเขือเทศ
พึง
แล้วก็ผักสลัดนะคะ
มาตรวจตามวัดเสร็จ
ทานแค่นี้ค่ะ มื้อเย็นไม่ต้องทานเยอะ
ตัดสินให้บอกว่าไม่ติดใจแล้วผู้ใหญ่มาแล้วก็สบายใจทั้งสองฝ่าย ไม่เคยเล่าไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย บอกว่าพี่น้องนะเขาไม่รบกันหรอกพูดอย่างนั้น
อร่อยอร่อย
ใช่บอกว่า
อร่อย
น้ำสลัด
เรื่อง อะไรที่ทำให้สบายใจ
เป็นรุ่นที่
ให้บอกมาเราเลยจะเคลียร์ให้
เราไม่ได้ทำน้ำสลัดเองนะคะ เป็นสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่
คดีนี้อยู่ในท้องที่ตำรวจสภ.โคกชะมายนะครับทุกผู้ชมครับตำรวจกำลังไล่สอบปากคำพยานแวดล้อมต่างๆอยู่
ไม่มีน้ำตาลนะคะ สูตร ลดน้ำหนักนิดนึงนะคะเพราะว่า
นะทั้งญาติของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
เราจะคุมน้ำหนักนะคะ กลัวอ้วนค่ะ
คือเชื่อว่าเบื้องต้นเนี่ยคนก่อเหตุต้องเป็นอาจจะเป็นลักษณะมือปืนรับจ้างเพราะว่าลงมืออย่างใจเย็นคือมาถึงมาถามก่อนนี่บ้านใคร
อร่อยอร่อย
แล้วยิงใส่นัดหนึ่งแล้วรัวอีก4นัด
มาทานสลัดด้วยกันนะคะ
แล้วไม่ปิดหน้าด้วยนะฮะ แต่ทีนี้ทางพ่อกับแม่ผู้ตายที่เขาวิ่งออกมาดูเนี่ยเป็นช่วงเขาหันหลัง แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วก็พากันขับหนีไป
อร่อยมาก
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเครือญาติอะไรกันจริงๆที่มีปัญหาตามที่พ่อผู้ตายบอกเนี่ยเขาก็น่าจะจำได้
ไข่ นี่ไข่ต้ม
แต่นี่คือไม่รู้ว่าใครนะฮะขณะเดียวกันตำรวจก็แน่นอนแล้วครับว่า
มื้อเย็นส่วนใหญ่
ให้น้ำหนักปมขัดแย้งไปที่เรื่อง
เราจะไม่ค่อยทานเยอะนะคะเราจะทานแบบเล็กๆแต่ถ้ามื้อเช้าจะหนักหน่อยแล้วก็มื้อเที่ยงก็ปกตินะคะเป็นอาหารจานเดียวนะคะ
ที่ดิน ของพ่อผู้ตายที่มีกับเครือญาตินะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะครับเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับว่านายจิรวัตรผู้ตายเนี่ย
แล้วเราก็ จัดแต่งให้มันดูน่าทานให้มันเจริญอาหารนะคะ
มีความขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
สร้างบรรยากาศให้มันน่าทาน
ส่วนศพของนายจิรวัตรวันนี้ญาติก็รับศพมาทำพิธีรดน้ำศพนะฮะ
คุณลุงจะกินขนมปังด้วย
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดทุ่งยาว
ขนมปังปิ้ง
เจ้าหน้าที่ก็ชันสูตร
ขนมปัง
กับสลัด
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขนมปังโฮมวีตนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อเหตุการณ์ที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังอะค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเด็กนะคะคือเด็กคนนึงเป็นเด็กนักเรียนชั้นป.6
โฮมวีต
อายุ 13 ไปเตะก้านคอเด็กนักเรียนชั้นป.5 อายุ 11 ซึ่งเป็นรุ่นน้องแล้วน้องคือตายเลยนะคะคือเสียชีวิตเลยอะค่ะคือวันนี้เราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเพราะว่าทางครอบครัวของ
ครับ
อร่อยค่ะ
น้องที่เสียชีวิตเขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
วันนี้ได้กินผักอร่อยมาก
แล้วก็จะไม่ให้ทางฝั่งเด็กที่ก่อเหตุมากราบขอขมาศพด้วยซ้ำ
ผักสลัด
เล่าย้อนเรื่องนิดเดียวใช้เป็นนามสมมุติหมดเลยนะคะในส่วนของเด็กนะคะเด็กชายเจมอายุ
<laughs> คุณลุงมอง <laughs> ลุกทีวี ลุกวิดีโอ
11 เรียนอยู่ป
อร่อยมากค่ะ
.5 ถูกเด็กชายเบิ้มอายุ 13 เรียนอยู่ป.6 ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่เตะคาบก้านคอจนเสียชีวิตที่หาดสำราญจังหวัดตรังนะคะสภาพศพก็คือมีร่องรอยฟกช้ำหน้าผากคือบวมเลยค่ะเข่าด้านซ้ายก็มีแผลที่จมูกมีเลือดไหลจากการสอบสวนเบื้องต้นคือเด็กชายเจมเนี่ยเอามีดของเด็กชายเบิ้มไป
นี่ไข่แดง
มีการทวงถามกันเกิดขึ้นเด็กชายเบิ้มที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาตั้งใจที่แค่จะสั่งสอนรุ่นน้องที่มาหยิบมีดของเขามีดเล่มเนี่ยเขารักมากคุณพ่อเขาให้มา
ก็จะใส่ทูน่าด้วยนะคะ ทูน่าแล้วก็ไข่ต้ม เพื่อเพิ่มโปรตีน ปลาทู ทูน่าก็จะมีเรื่องของคอลลาเจนนะคะ
ศพของน้องที่เสียชีวิตครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวค่ะเนี่ยคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเราไปเจอกับครอบครัวน้องเจมส์
ส่วนไข่ก็จะมีโปรตีนนะคะ
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะคะนางสาวพกามาศคุณแม่บอกว่าไม่พร้อมจริงๆที่จะให้ครอบครัว
อร่อยไหม
สลัดอร่อย
คู่กรณีมากราบขอ
สลัดอร่อย
It's
ขมาศพลูกชายและ
healthy.
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
No eat more in night.
เนี่ย
อยากจะให้ลูกชายได้รับความเป็นธรรม
กด อะไรกิน
ตอน 11 โมงอะค่ะก่อนที่เธอจะมาที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งศพของลูกชาย เธอบอกว่าได้ยินเสียงลูกชายเรียกแม่
อืม
ได้ยินเสียงเรียกแม่แม่ แต่ไม่เห็นนะคะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าสงสัยลูกชายอยากจะมาสื่ออยากจะมาเรียกแม่อยากจะมาสื่อว่าให้คู่กรณีได้รับโทษ
นี่ค่ะแตงกวา
ประมาณ11 โมง 11 โมงได้
เขาบอกว่าถ้ากินแตงกวาก็
พูดบอกแม่คนเดียว
จะช่วยล
แต่นิสัยน้องไม่เป็นแบบนั้นเลย
ดพุงด้วยนะคะ
ไม่เคยคิดลักขโมยเลย ก็ร่าเริง อารมณ์ดี เป็นเด็กดีค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกนะคะไม่ค่อยได้ทำคลิปเยอะ
ส่วนตาของน้องเจมส์ผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าได้ยินเสียงน้องเจมส์เหมือนกันนะคะ
ก็เลยทำคลิปกิน
ครับ
บอกว่าจุดธูปบอกกล่าวผีบ้านผีเรือนเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงหลานเรียก
อาหารกันกินสลัดเมื่อวาน วันนี้ก็กินสลัดอีกแล้วค่ะ
ตอนที่จุดธูปบอกผีบ้านผีเรือนเนี่ยนะก็พูดว่าหลานกลับเข้ามาบ้านได้นะ
เมื่ อวานนี้กินซุป
แล้วก็ได้ยินเสียงหลานเลย
มันฝรั่ง
ถ้าหากคู่กรณีจะมากราบศพ
ลุงชอบกินซุปมันฝรั่ง
คุณตาบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้อะเมื่อวานนี้มีคนมารอรับศพน้องเจมส์กันเต็มศาลาเลยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนรักและเอ็นดูน้องมาก
แล้วก็ ตอนนี้ก็เลยกินสลัดมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นจะเน้นเบาๆ ไม่ต้องเยอะ
จน ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้อะในส่วนของคนที่มาก่อเหตุกับหลานแบบนี้
ค่ะ เอาเลย
ไม่ได้ความนะ
เราก็
ถ้าเป็นไปได้อย่ามาดีกว่า
นั่งดูทีวีไปแล้วก็
เพราะผม
กินสลัดไปด้วย
รักตัวเองได้แต่คนอื่น
ดูทีวี
ผมว่าผมไม่ได้
ดูทีวีกินสลัด
ความปลอดภัย
ไทยรัฐ ทีวี
เดี๋ยวพอกินสลัดเสร็จ
ของผมรับประกันไม่ได้ตรงนี้
เราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ
นะ ใช่ใช่ใช่
มะละกอยิ้มมะละกอยิ้ม
คือผมว่าอย่ามาดีกว่าผมว่าขโมยมีด
มะละกอแอน
ผมว่าผม
ทับทิมเมื่อวานนะคะ
ไม่มีทางทำแบบนั้น ผมบอกว่าขโมยผมบอกว่า ก็แค่ขโมยก็ขอแล้วก็จบ แล้วก็ไล่กลับบ้านไปก็จบไม่ต้องถึงขนาดนี้ไม่ต้องถึงขนาดเตะต่อยทำให้เสียชีวิตแบบนี้
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดคุณยายไม่ยอมให้เสียแล้วไอ้เรื่องนี้มันผ่านมาเฉยๆคุณยายเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะคุณยายมีหลานด้วยของคุณยายสูญเสียมากที่สุดไม่ให้ขวัญคุณยายเลยไปฟ้องคุณแม่มากกว่า
ค่ะ แล้วก็ผักก็จะมีประโยชน์นะคะผักก็จะมีคอลลาเจนนะคะ
นี่คือทางฝากฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะคะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าคลอโรฟิลคลอโรฟิลไม่ใช่คอลลาเจนคอลลาเจนอยู่ในปลานะคะและส่วนคลอโรฟิลจะอยู่ในผักสีเขียวนะคะ
ก็คือคนในครอบครัวของน้องเจมส์คือประเด็นเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไป เด็กชายเบิ้มที่ก่อเหตุอ้างว่าน้องเจมส์ไปขโมยมีดที่ซ่อนเอาไว้ใต้หมอน
ถ้ามีคลอโรฟิลก็จะช่วย
แล้วมีดเนี้ยเป็นมีดที่เขารักมากเป็นมีดที่พ่อเขาให้ไว้เขาก็เลยสั่งสอนเพราะไม่ชอบคนขโมยของเขาอ้างแบบนี้แต่คนในครอบครัวของน้องเจมส์ไม่เชื่อว่าน้องเจมส์จะไปขโมยมีดนะคะเพราะว่าน้องเจมส์ไม่ใช่เด็กแบบนั้นทีเนี้ยทีมข่าวของเราไปคุยกับทางฝากฝั่งของเด็กที่ก่อเหตุบ้าง
เรื่องระบบขับถ่ายนะคะได้ดีด้วยนะคะ ก็ มะเขือเทศแล้วก็ ไข่ต้ม
ไปคุยกับแม่เลยแม่ของเด็กชายเบิ้ม แม่บอกว่าตอนนี้ ลูกชายคือซึมเศร้าไปเลย ลูกชายถึงขั้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่ายังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มะเขือเทศกับไข่ต้ม
ยืนยันว่าลูกเธอไม่ได้ตั้งใจ แค่จะสั่งสอนเท่านั้นไม่ได้คิดถึงขั้นที่จะไปฆ่าเขาให้ตายก็ไม่รู้ว่าเขาจะถึงขั้นเสียชีวิต
อันนี้ก็ น้ำหนักขึ้นนะคะ2 กิโล
แม่ก็ปลอบใจลูก
ก็เลยต้องลดน้ำหนักนะคะลดลงแล้วค่ะลงแล้ว2 กิโล
ก็บอกว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องของกฎหมาย แม่ก็บอกแบบนี้นะคะถ้าลูกต้องเข้าไปอยู่สถานพินิจก็ทำใจ
เมื่อก่อนนี้
ก็อยากจะไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องเจมส์
57 ขึ้นมาเป็น 59อันนี้ลดลงแล้วเหลือ
ส่วนเรื่องมีด ที่พ่อแท้ๆของเด็กชายเบิ้มทำให้เป็นของขวัญและเก็บไว้ใต้หมอนเนี่ย
58 ลดลง1 กิโลก็คุมให้อยู่ประมาณนี้เลยค่ะเพราะเราอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ต้องดูแลเรื่องอาหารว่า
แม่บอกว่าคือ เด็กชายเบิ้มอ่ะลูกแม่คนนี้เขาเคยถูกผีอำ ก็เลยเอามีดที่พ่อให้ไว้เก็บไว้ใต้หมอนเชื่อว่าเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ควรทาน พวก ให้น้ำหนักมากเกินไปนะคะถ้าเราไม่สบายหรืออะไรเงี้ยโรคแทรกซ้อนมันก็จะเยอะด้วยค่ะ
น้องเหมือนโดนผีอำอะค่ะ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทานแบบ
ก็เลยต้องเก็บมีดไว้ใต้
คุมอาหารมันก็จะดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
คุมไว้เบื้องต้นเลยนะคะ
แล้วหนูก็ไปทำงานกลางคืนหนูก็ให้เพื่อนมานอน กับน้องอะค่ะ
พออายุเยอะก็ต้องทานพวกปลาเยอะขึ้นนะคะ
เพราะกลัวหนูไม่ให้เขาออกไปค่ะแค่น้องก็ตั้งไว้ใต้หมอนเฉยๆค่ะ
ปลาเผา ปลาทู เมี่ยงปลาทูนะคะ
ไม่ได้พกไปไหนค่ะ
แล้วก็ปลาทูน่า
ตอนแรกเขาไม่ยอมรับแล้วก็
<laughs> คุณลุงงงว่า
เขาโกรธมาก
จูนพูดอะไรนะคะเพื่อนๆคุณลุงงง
แล้วก็เขาทำแบบไม่ได้ตั้งใจให้น้องเขาเสียชีวิตในเมื่อลูก
คุณลุงอยากพูดด้วยแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องว่าจูนพูดว่าอะไรนะคะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ก็ไปอยู่ก็ไม่
ใกล้หมดแล้ว
ก็ไปทำตามที่ กฎหมายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เมื่อวานนี้อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ช่วงที่ศพของน้องเจมไปถึงนะคะ ก็บอกว่าน้องเจมเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีชอบช่วยเหลือคน ไม่มีนิสัยเป็นเด็กขี้ขโมยจริงๆนะ
แก้มป่อง
ครับ
ไม่เชื่อว่าน้องเจมจะทำแบบนั้น ทุกครั้งที่มาส่งของที่ร้านน้องเจมก็จะมาช่วยตลอดเลย
คุณลุงก็จะดูทีวี ฟังไม่รู้เรื่องนะคะต้องถามเราว่า
ไม่ได้เกเรไม่ได้ก้าวร้าวอะไรค่ะเป็นเด็กดีเด็กเรียบร้อย
เขาพูดว่าอะไร แต่แกก็ดูภาพประกอบแล้วก็
ค่ะ คือการดูต่อเตเมื่อวานคนร้ายก็เปิดวัดต่อเตศาลานะ
คอยถามว่า ข่าวเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เพราะว่าแกเด็กเป็นเด็กดีนี่ก็เพิ่งรู้นะว่าไปขโมยมีดมาจริงๆแล้วแกไม่ได้เป็นเด็กอย่างนั้นค่ะ ค่ะไม่ได้คือไม่มีนิสัยแบบนั้นนะคะ ค่ะคือนี่ก็แรงตามความจริงคือ
อร่อยค่ะอร่อย
เป็นเด็กดี ค่ะ
น้ำสลัดเราไม่ได้ทำเองนะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดี
เราซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะคะอร่อยมาก
ผู้กำกับสภ. หาดสำราญบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะอายุเพิ่ง13นะคะ
สูตรไร้น้ำตาลนะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องเรียกเด็กที่ก่อเหตุและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์มาคุย
โนซุปอะ
อืม
ก็จะเป็นการสอบปากคำโดยมีสหวิชาชีพมาเข้าร่วมด้วยนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายเดี๋ยววันอังคารที่28กันยายนเนี้ยจะเรียกมาคุยแล้วก็จะทำสำนวนส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลคือเขาก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นเด็กและเยาวชนในอีกลักษณะหนึ่งนะคะ
ทูน่า ทูน่าเห็นไหมคะ
ครับ
ก็ตำรวจบอกว่าก็เตรียมจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแต่ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุอายุน้อยอายุเพิ่ง13เนี่ยโทษมันก็จะไม่ได้มีลักษณะเป็นการจำคุกก็อาจจะเป็นโทษในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์เป็นโทษในเรื่องของการบำบัดเพื่อฟื้นฟูต่อไป
อร่อย เราไม่ได้กินสลัดทุกวันนะคะ ประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือไม่ก็
คือความจริงเนี่ยเขาเสียชีวิตนั่นแหละ
เขาเสียชีวิตค่ะ
เดือนละ2 ครั้ง
คือถ้าจะบอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของเด็กคนที่ก่อเหตุนะ
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นซุปหรือไม่ก็ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม
คือมันก็แพงเกินไป
ลุงก็จะไม่กินข้าวลุง
ค่ะ
มันแพงเกินไปสำหรับฝั่งที่เขาเสียชีวิต
ก็จะกินมันฝรั่งแล้วก็ใส่หม
ค่ะ
ควรจะมีบทูเรียนที่ราคาถูกกว่านี้น้องๆก็ใจเย็นๆกันนะฮะจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
สับ มื้อเย็นก็แค่นี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ไม่เยอะ สองคนตายายนะคะก็ไม่มีครัวใหญ่อะไรนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งคือ อายุ 62แล้ว
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็สั่งอาหารมาแล้วก็มาทานกันนะคะ
นะแล้วเขาบุกไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 39ปีซึ่งเป็นแม่ไม้
แล้วก็จัดแต่งอาหารให้ดูน่าทานแล้วก็
คือฝ่ายของผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอจะถูกข่มขืน
ให้มันเจริญอาหารนะคะ
เธอเลยต้องใช้มีดเนี่ยเอามาต่อสู้นะฮะเพื่อที่จะป้องกันตัวผู้ชายคนนี้สุดท้ายวิ่งหนีไป พอวิ่งหนีไปไปตามหาอีกทีคือเขาไปผูกคอตาย
ค่ะ
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสภ.
ถ้าเราทำเองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหาร
หนองไผ่นะครับ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บในบ้านพักที่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่คุณลุงชอบ อย่างเช่น สปาเกตตี้มักกะโรนี อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 39 ปีนะฮะเธอเป็นแม่ไม้
แล้วแกก็จะพาทำนะคะ แต่จูนก็ทำไม่ค่อยเก่งแล้วค่ะทำกับข้าวไม่เก่ง
คือเธอก็ถูกทำร้ายด้วยนะครับถูกมีดแทงเข้าที่ท้องนะญาติก็พาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่า เรื่องการจัดแต่งอาหารเนี่ยโอเค
ถูกแทงเข้าที่ท้องนะครับ
ชอบนะคะชอบจัดแต่งให้ดูน่าทาน
ที่เกิดเหตุมีมีดทำครัวตกอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็มีร่องรอยประตูห้องที่พังเสียหาย
อร่อยหรือไม่อร่อยทำเสร็จแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่าในแกะ
จัด จานแล้วน่าทานก็
นี่อายุ
ดูดีแล้วค่ะ
62นะฮะที่มาบ้านของ
อุ้ย
นางคำนึงที่เป็นนามสมมุตินะฮะส่วนนี้คือร่องรอยของประตูที่พังนะครับทุกผู้ชมครับ คือในแกะเนี่ย
ส่วนผักสลัดหน้านี้นะคะ
เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขามาติดพันกับ
ผักสลัดแพงมาก
คนเจ็บอยู่
ค่ะ
เพราะว่าหน้าฝนนะคะผัก
ลักษณะมาเช่ามาขออะไรประมาณอย่างนี้แต่ฝั่งคนเจ็บเขาไม่ได้เล่นด้วย
สลัดจะไม่ค่อยสวยนะคะ ผักก็จะเลยจะเริ่มแพงนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าตอนเกิดเหตุในแกะบุกเข้ามาในห้องนอนของฝ่ายหญิง
รอบนี้จูนไม่ลงสลัดเลยค่ะ
แล้วจะมาข่มขืนเขา นะโดยใช้มีดเนี่ยขู่บังคับฝ่ายหญิงไม่ยอมร้องตะโกนให้คนมาช่วยในแกะก็เลยใช้มีดเนี่ย
เพราะว่ามัวแต่ ไปแต่ งสวนจัดต้นไม้ปลูกต้นไม้
แทงเขาเข้าที่ท้องจนบาดเจ็บนะฮะเป็นในแกะนะฮะที่แทง
บ้าไม้ด่างกับบ้า
ในแกะเอามีดมานะครับ
บอนสีอยู่นะคะ ตอนนี้
ทีนี้พอมีคนเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเขาก็
กำลัง บอนสีเต็มบ้านนะคะตอนนี้บอนสีกับไม้ด่างนะคะ
มาช่วยนะครับมาถึงก็ต้องพังประตูห้องเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าเปิดประตูไม่ได้นะครับแต่พอเปิดประตูเข้าไปได้เนี่ย
แต่บอนสีเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
ภาพที่เห็นอันนี้ที่ชาวบ้านเขายืนยันนะ
ลุง finish.
เขาบอกว่าเขาเห็นในแกะตอนนั้นแก้ผ้าอยู่แล้วส่วนฝ่ายหญิงเนี่ย
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น เพื่อนๆให้มาค่ะ
ถูกถอดเสื้อผ้าออกแบบเกือบหมดตัว
ลุง can start for ผลไม้
แล้วในแกะอาศัยช่วงชุลมุนที่ชาวบ้านมาก็วิ่งหลบหนีไป
ตอนเดียว make one video
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หนองไผ่ก็ต้องไล่ตามนะฮะก็พยายามไล่ตามหาตัวในแกะผู้ก่อเหตุ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว โอเคค่ะ
สุดท้ายตรงนี้ครับท่านผู้ชม
หมดแล้ว
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
คือไปเจอในแกะ
อิ่มแล้ว
อิ่ม
ใช้
สลัด
อิ่ม
เชือกสีแดง
อิ่มแล้ว
bye bye
ผูกคอตายที่เสาหอ
โอเค
สวัสดี
ค่ะบ๊าย
กระจายเสียง
ครับ
บาย
ใกล้ๆกับเมนของวัดวิมุตตาราม
ค่ะ